ครับ ก็เป็นที่สนุกสนานกันขณะโปรยทานนะครับ เดี๋ยวเราไปดูยอดผ้าป่าวันนี้นะครับ ว่ายอดผ้าป่าวันนี้จะอยู่
ค่ะหวัดดีสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะที่กำลังติดตามอยู่ทางช่องของเราเนาะค่ะ
ที่ยอดอะไรนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง แอดจะพาไปชมยอดผ้าป่าสามัคคีนะครับ
ค่ะมื้อนี้ก็วันศุกร์ วันที่สองค่ะ กรกฎาคม ค่ะ มาถามข่าวถามคาวเนาะค่ะ ถามข่าวถามคาว เอฟ ซี ค่ะ ได้โชคได้หมานนำกันบ่ค่ะ เพราะว่า อันนี้มันก็แล้วแต่ โชคไผมันหรือว่า ถึงเวลาเบิกบุญได้ แม่ครูก็เกือบบ่ได้เนาะค่ะ ก็ถือว่าปู่ยังช่วยอยู่ค่ะ ช่วยให้แม่ครูได้อยู่ค่ะ พอได้เฮ็ดได้ทานได้กินได้สร้างต่อไปเนาะค่ะ เพราะว่าแม่ครูก็ มื้อวันที่อาจจะเป็นวันที่เก้าเนาะค่ะ เบิ่งก่อนแม่ครูเบิ่งหามื้อสันวันดีก่อน แต่ว่าเข้าโครงไว้แม่ครูว่าสิเฮ็ดผ้าป่าไป ทางวัดศาสนุบลเนาะค่ะ
ครับ
วันที่เก้าเนาะค่ะ
วันที่เก้านะครับ
วันที่เก้าเดือนนี้เด้อค่ะเด้อ
เก้ากรกฎาคม
ค่ะแม่ครูก็สิ
นะครับ
ได้ออกไปนำอยู่เนาะค่ะ เพราะว่าอาการก็เริ่มดีขึ้นเนาะค่ะ ก็สิได้ไปแห่ต้นผ้าป่านำกัน ค่ะ ขอเชิญได้ผู้ใดอยากไปร่วมบุญนำไปแห่ต้นผ้าป่า หว่านโปรยทาน หรือว่าเรามีโรงทานเราอยากเฮ็ดก็แจ้งมาทางแม่ครูหรือว่าแตงโมยิ้มน้องหญิงณัชชา หรือว่าเอกได้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ แบบว่าหรือว่าจะให้แม่ปัดพ่อกบเป็นธุระให้ได้อยู่แม่นบ่พ่อ
ได้ครับ
ไปได้อยู่แม่นบ่
ได้ครับ
ค่ะ ผู้ลางคนงวดก่อนเพิ่นก็ ฝากน้ำปลาแม่นบ่
ครับ
ค่ะ มาแจกคนเนาะค่ะ พ่อกบกับแม่ปัดก็เป็นธุระให้เนาะค่ะ ค่ะ ก็คือนี่ล่ะค่ะ เราก็แบ่งปันเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะ ถือว่าเราก็ได้ทำบุญ แม่นว่าโรงทานก็ถือว่าเราได้ทำบุญนั่นล่ะค่ะ เป็นคือเราให้เพิ่นได้อยู่ได้กินเนาะ เราก็สิบ่ได้อึดอยู่อึดกินคือว่าล่ะ มีอาหารการกินแล้วก็แจ้งมาทาง ทีมงานเราได้นะคะ สำหรับมื้อวานนี้เนาะค่ะ แม่ครูก็ไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาล แม่ครูฝันได้หนึ่งหกนะคะ อันนี้เว้าเรื่องความฝัน หนึ่งหก เขาเอามาให้แปดหกนะคะ แปดหก ผู้ลางคนฉลาดก็ซื้อแปดเก้าจั่งซี้ <laughs> ค่ะ หอปู่ตา หอปู่ชีปะขาว ค่ะ แม่ครูก็บ่ถิ้มค่ะ แม่ครูก็เลยได้หยิบจับไว้ ก็ได้อยู่เนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ เอามาโชว์ให้ เอฟ ซี เบิ่ง ค่ะ เป็นหยังแม่ครูคือได้เลขท้าย อันนี้คือแปดเก้าเด้อค่ะ แปดเก้าเก้าแปด เพราะว่าแม่ครู ตรวจบ่ทันแล้วหมดค่ะ แม่ครูเอามาโชว์ไว้เท่านี้ซะ ซะก่อนเด้อค่ะนะ ค่ะ แปดเก้าเก้าแปดนี่ล่ะค่ะ
ครับ ครับ
แล้วบัดนี้เป็นหยังแม่ครูคือได้สี่เจ็ด ที่ได้สี่เจ็ดนี่ปู่ทักยิ้มแม่นบ่แตงโม
แม่นค่ะ
มื้อนั้นปู่ทักยิ้มว่าจั่งใดยิ้มมาปึกแท้บวกกันก็เป็นเจ็ดสี่สี่เจ็ดตัวว่าซั่นแม่ครูก็เลยไปหยิบไปจับแล้วได้ท้ายสามตัว
หกสี่เจ็ด
ค่ะหกสี่เจ็ดแม่ครูก็เลยได้เทิงท้ายเนาะค่ะหกสี่เจ็ดบัดนี้ของแม่ครูแนวทางแม่ครูมันได้มาสองกับเจ็ดจังซี่นะคะนี่ล่ะมันหลายรางวัลเนาะค่ะลอตเตอรี่คือมันบ่แม่นมีแต่เลขท้ายสองตัวหรือบ่แม่นรางวัลที่หนึ่งแต่ว่าเราก็มีโอกาสได้ได้มาเฮ็ดมาสร้างเนาะค่ะนี่ล่ะคือคือนี่ล่ะค่ะคือบุญศีลทานของเราการเฮ็ดการที่เราเฮ็ดอยู่ทุกมื้อนี่ล่ะค่ะด้วยแรงอธิษฐานค่ะตั้งจิตอธิษฐานเนาะค่ะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ล่ะค่ะแม่ครูก็ห่าลางเทื่อไปฝันคือฝันว่าได้แปดหกจังซี้แม่ครูก็แปดหกเลขหกกับเลขเก้ามันตัวเดียวกันนี่ล่ะเบิ่งแต่ซื้อสิบเก้าแล้วก็ต้องซื้อสิบหกนำค่ะนี่ล่ะเราก็ต้องซื้อเอาไว้นำแหน่แต่ว่างวดนี้บ่ทันฝันแม่ปัดฝันไป
ยังอยู่ค่ะ
ค่ะจั่งใดหาฝันก็สิได้มาเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังเนาะค่ะเนาะแบ่งปัน
วัน วันที่เก้ามีโรงทานน้ำปลาไหม
ค่ะมีมีไหมคะ
มีครับมี
เอ่อมีโรงทานน้ำปลามีโรงทานน้ำปลานำเด้อค่ะเด้อวันที่เก้านะคะวัดศาสนุบลวรารามผู้ใดอยากไปร่วมบุญร่วมแห่นะคะร่วมได้นะคะแล้วก็โปรยทาน
ครับ
เอฟ ซี เพิ่นฝากมาส่งมาเนาะค่ะหลายค่ะแม่ครูก็สิไปนำไปแจกเนาะค่ะนำไปหว่านโปรยทานเราก็ถือว่าเป็นบุญอีก
ที่สอง
เนาะค่ะแล้วก็พร้อมกับอาหารการกินผู้ลางคนเพิ่นก็มีนั่นมีนี่หาผู้เพิ่นก็ให้ทีมงานเราจัดจั่งซี้ก็มีเนาะค่ะผู้ลางคนแม่ครูก็เดี๋ยวสิให้ทีมงานจัดให้
บุญเรามีได้พบกันผ้า
คันบ่ยากเกินไปเนาะเราหาทุนรายงานเอาแม่นบ่แตงโม
บุญนำพาให้พบกันชาตินี้
แต่ก่อนก็คุณคุณชาติชายบ่ค่ะ
เวรกรรมเก่าไม่มีสิทธิ์หลีกหน
ชาติชายเพิ่นก็ น้ำเต้าหู้เพิ่นประจำ
ีร้อยวันพันปีเราจึงได้เจอกัน
<laughs> ขาประจำน้ำเต้าหู้ขนมโก๋เนาะ ค่ะ
ถือว่าเป็นลิขิตสวรรค์ให้เราเจอกันบุญนั้น
ก็โรงทานคุณชาติชาย ให้ว่ายิ้มจนได้ไปเฮ็ดป้ายให้เลย <laughs>
บุญเรามีเฮาจึงได้พ้อหน้า
ค่ะจองโรงงานจองเฮ็ดบุญเด้อสาธุเด้อค่ะเด้อ
บุญนำพาเหตุให้มาพ้อกัน
ให้เพิ่นได้บุญได้กุศล หลายๆเนาะค่ะแล้วก็
คนรักเก่าที่ยังเฝ้ารอฝัน
ได้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมานไปนำกันนะคะ
ถึงจากกันไกลอ้ายคิดฮอดทุกวัน
มีหยังก็แบ่งปันกัน บางเทื่อบางที
ถึงวันนั้นอ้ายมางานผ้าป่า
โชคเราบ่ทันเข้าแต่ว่า เอฟซี ก็บ่ต้องท้อถอยและน้อยใจ
คิดฮอดการดาคำสัญญา
แม่ครูยังให้กำลังแรงใจคือเก่านะคะปู่ตาก็อยู่ในดวง
จำคำมันเคยสัญญาผูกพัน
จิตดวงใจเรานั่นล่ะค่ะยกมือขึ้น เหนือหัวอธิษฐาน
วันนั้นจำได้บ่
แรงอธิษฐานนั่นล่ะ
อายเอ่ยอายเอ่ยอายคิดบ่พอคำเว้าต่อกัน
สิช่วยเราแล้วก็ความเชื่อพร้อม ความเชื่อศรัทธาเพราะว่าเราก็
ปีก่อนนั้นจากฟ้าเจอกันคิดฮอดวัน
คิดดีทำดีเนาะค่ะเป็นบารมีอันดีอันหนึ่ง เราคิดดีทำดี บารมีก็เกิดทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ที่ความคิดของเราค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่ครูเฮ็ดอยู่นี่ก็ถือว่าเป็นสะพานบุญก็ว่าได้เนาะค่ะ ให้คนทุกคนได้มีโอกาสได้มาร่วมบุญเนาะค่ะ สิเป็นเงินน้อยเงินหลายเพิ่นมาห้อยมาแขวนนำเนาะค่ะ ฝากมาคือฝากยืมมาจั่งซี้ เออ ยืมแม่ฝากให้นำแหน่เด้อจักร้อยสองร้อยจั่งซี้ ยืมเพิ่นก็เอามาห้อยมาแขวนให้เด้อค่ะเด้อ ค่ะ นี่ล่ะก็ถือว่าเราได้บุญได้กุศลนำกัน ผู้เพิ่นรับมาเพิ่นก็ได้บุญคือกัน คือจั่งแตงโม คือจั่งยิ้มแม่ปัด พ่อกบจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ถือว่าเราผ่านมือเพิ่นมาจั่งซี้ ห่าลางคนเพิ่นมาบ่ได้ด้วยตัวเอง เพิ่นก็อยากฝากมาแจกเป็นเงินนำแหน่จั่งซี้ค่ะ ก็มาได้เนาะค่ะ สำหรับวันที่สิบห้าก็คือเก่าวัดป่าดอนฮี
ครับ
เพราะว่าแม่ครูสร้างบ่ทันแล้ว สร้างมหาเจดีย์เนาะค่ะ เจดีย์ปุรีค่ะ ฉายาสิบเก้า นี่ล่ะเพิ่นว่าฉายาเพิ่นเนาะค่ะ คันเราก็ว่าไปนำเพิ่นค่ะ แม่ครูก็เฮ็ดมาประมาณหลายปีเนาะค่ะ ที่ได้ร่วมบุญนำกัน ถือว่าได้ร่วมบุญนำกัน ได้ฟังเนาะค่ะ ได้ฟังเสียงแม่ครูหรือว่าฟังเป็นเสียงเพลง เสียงรำเนาะค่ะ ปู่ตาก็บ่ได้ถิ้มลูกถิ้มหลานไปไส ปู่ตาก็อยู่ในใจของทุกคนเนาะค่ะ ใจทุกคน แล้วก็แม่ครูก็ถือว่าเป็นตัวแทนก็ว่าได้เนาะค่ะ ได้มาเว้ามาจากับ เอฟ ซี พอหายเหงาค่ะ ปู่ตาเพิ่นก็คิดฮอดลูกหลานคือเก่าค่ะ เพิ่นก็ให้กำลังแรงใจคือเก่า ได้เฮ็ดได้สร้าง แม่ครูก็ถามหยอกปู่อยู่เดะมื้อนี้ ปู่ ปู่ว่าบ่ได้ แม่ครูบ่ได้บ่ได้ดอกสิจ่มให้ปู่ว่าซั้นเลาว่า <chuckles> ปู่ให้คือเก่าดอก คันจั่งซั้นพ่อก็สิให้ค่ากับข้าวข้อยไป มันจั่งบ่จ่มดู๋มื้อนี้สิบเจ็ดบาทเลาว่า <chuckles> เออ พ่อสิให้จักสิบเจ็ดบาทดอกว่าซั้น คันจั่งซั้นสิจ่มให้พ่อว่าซั้น ก็แม่นอีหลีล่ะเนาะ แตงโมยามมื้อเช้า เลาว่าตื่นขึ้นมาบ่แม่นหยัง จ่มโลดว่าบ่ถูกเลขว่าซั้นว่า <laughs> ถูกคือได้น้อยแท้บัดว่า พ่อให้แล้วก็ยัง ก็ยังจ่มว่าได้น้อยว่าซั้นเลาว่า อืม คันยากแล้วก็พากันไปซื้อมันบ่แพงเด้อสิบเจ็ดบาทเลาว่า ค่ะ ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวกินกับตำบักหุ่งผู้ใดอยาก <chuckles> ก็มีส่ำนั้นเนาะค่ะ ที่แม่ครูมาฝากมาต้อน เอฟ ซี คิดฮอดทุกคนเด้อค่ะเด้อ ให้กำลังแรงใจซุผู้ซุคนเนาะค่ะ ก็ต่อสู้กับชีวิต งวดนี้บ่ได้ งวดหน้าเราก็ได้คือเก่าถือว่า
ครับ
ถือว่าแรงอธิษฐานก็ว่าได้เนาะค่ะ
ครับ
เราร่วมบุญร่วมกุศลไปนำกันคือเก่า เป็นบุญเป็นงานวันที่สิบเก้าเป็นงานใหญ่เนาะค่ะ งานเพิ่นเอิ้น มุทิ ตาเนาะค่ะ
ครับ
ของพระอาจารย์
ครับ
ค่ะ ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นก็สิได้มาคารวะหรือว่ามาจัดพิธีพร้อมกับแห่ผ้าป่าเนาะค่ะ ผ้าป่าสามัคคีเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดอยากมาร่วมเป็นต้นก็ได้เนาะค่ะ แห่นำกัน เพราะว่าเพิ่นสิสร้างศาลา ศาลาใหญ่อีกศาลาหนึ่งเนาะค่ะ ใกล้ใกล้กับหม้องที่แม่ครูสร้างพญานาคเก้าเศียรค่ะ หลายสิ่งหลายอย่างบ่แล้วง่ายดอกค่ะ เพราะว่าแม่ครูก็หยุดบ่ได้นะคะ หยุดได้ก็คือบ่มีแรงว่าหั้นล่ะ บ่สบาย ก็พักจักหน่อยเนาะค่ะ ค่ะ อันใดก็ดีขึ้น ปู่เพิ่นก็สิช่วยเราล่ะเนาะค่ะเนาะ อ่า จั่งใดก็จั่งรอติดตามใหม่ เอาเพียงแค่นี้เนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสาธุสาธุค่ะ